กำลังพลของศูนย์ฝึกทหารใหม่ ได้ร่วมใจจัดกิจกรรมในวันนี้ น้อมถวายพระราชกุศลพระภูมิ จงรักภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม ให้แก่ประชาชนชาวไทย ในการสมัยนี้ ในวันนี้ศูนย์ฝึกทหารใหม่ได้จัดกิจกรรมน้อมถวายส่วนโดยเร็วพลัน โดยพร้อมกันเจริญพุทธมนต์โพชฌงคปริตร ณ บัดนี้ คือสัปดาห์ น้อมถวายพระองค์ ขอเชิญตั้งใจสวดมนต์ครับ
นังวิจโยตถาวิริยัมปิติอภิญญายานิพพานายจะโพธิยาเอเต วพนาเปตวานาสาปรังสัมโมจิตวาจะอาภาโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาภา อานุปัสสิตัมมะธัมเม
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับได้กล่าวคำถวายราชสักการะเจ้าอยู่หัวแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชภูมิพลอดุลยเดชมหาราชภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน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 ถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 นั้น เพื่อโปรด
จากความสำคัญดังกล่าว ศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรมยุทธศาสตร์ทหารเรือ จึงได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยมีวัตถุประสงค์ในการบำรุงพระพุทธศาสนา ตลอด
สถานที่ราชการ บ้านพักอาศัย กิจการต่างๆ ภายในศูนย์ฝึกทหารใหม่ในวันนี้
1 2 3 1 2 3
หา
กรรไกรคมคม